คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะสวัสดีเพื่อนเก่าทุกๆคนนะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ช่องตั้มเป็นครั้งแรกในวันนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะตั้มลงคลิปแนวทางนะคะหวยลาวลาวสตาร์ฮานอยนะคะเพื่อนๆมาเลหวยหุ้นนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็เลขเด่นคนดังนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครค่ะ เรามาดูแนวทางหวยลาวสตาร์กันเลยนะคะ ผลของวันที่7นะคะก็คือ330นะคะ แล้วก็41ค่ะเพื่อนๆเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆตัวที่ต้อมชอบค่ะ เราไปตามกันต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆวันที่8เดือนกุมภาค่ะเลขในตารางนะคะมีเลข1ค่ะเลข3เลข2เลข4เลข0เลข8แล้วก็เลข5นะคะเลขเด่นจะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเลยนะคะคือเลข4กับเลข0ค่ะ เลข4นะคะมี40 41 43นะคะ เลข0ก็จะมี00 01 02นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข8ค่ะ กันเลข8นะคะมี81ค่ะเลขนี้ต้องชอบนะคะ81 84 85ค่ะ ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะต้องชอบเลขข้างบนนี้เลยค่ะ13 55นะคะ67นะคะแล้วก็97ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ตั้มเจาะให้นะคะสามารถนำเลขในตารางลาวสตาร์ไปจับชุดกันเองได้นะคะเพื่อนๆ24หรือว่าจะเป็น28แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะเลขในตารางลาวสตาร์ไปจับชุดกันเองได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งและสายรูดนะคะเพื่อนๆวิ่งเลขเด่นเลยนะคะวิ่งเลข4รูดเลข0ค่ะเพื่อนๆที่สำคัญต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปเลยก็คืออย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะเพื่อนๆทำบุญกับพระในบ้านนะคะได้บุญที่สุดค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ